โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Unleashed Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมนะเราก็ได้สุ่มตู้ลองของยูกิไปนะครับผมนะก่อนที่มันจะออกประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนี้ครับผมนะ สุดท้ายเนาะผมก็จะไม่บอกนะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงเนาะให้ทุกคนไปดูกันเอาเองนะครับผมนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูเนาะว่าในคลิปนั้นมันเกลือหรือไม่เกลือ หรือผมจะดวงดีหรือไม่ดีนะครับผมนะแนะนำให้ไปดูคลิปนั้นได้เลยเนาะแม่อิจฉาตาร้อนกันแน่นอนนะครับผมนะ มาสำหรับวันนี้นะครับผมนะเราจะมาทำอะไรกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมจะมารีวิวหนึ่งในตัวละครชาร์จของ Non Elemental นะครับผมนะเป็นตัวละครที่เพิ่งถูก buff ความสามารถขึ้นมาในช่วงครบรอบ สอง ปีของเกม Sword Art Online Unleashed Blading นะครับผมนะที่ผ่านมานี่เองเนาะนั่นก็คือตัวละคร Kirito นั่นเองนะครับผมนะตัวละครสุดเก่งเนาะออกมากี่ตัวก็เก่งทุกตัวนะครับผมนะสำหรับ Kirito เนาะอ่า ซึ่ง Kirito ตัวละครตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นตัวละครที่มานานมากๆแล้วนะครับผมนะสำหรับ Kirito ตัวละครตัวนี้เนาะคือมันมันอยู่ในช่วงยุคเริ่มต้นของเกม Sword Art Online Unleashed Blading เลยนะครับผมนะหรือว่าชื่อเก่าเนี่ยก็คือ Sword Art Online Alicization Rising Steel นั่นเองนะครับผมนะมันอยู่มาแบบว่านานมากๆแล้วนะครับผมนะแล้วซึ่งรหัสเนี่ยรหัสหลักของผมเนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมนะเออเนาะได้มาไม่นานนี้นะครับผมนะเออนั่นแหละเนาะเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวเนาะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถเอ่อมีชาร์จด้วยนะครับผมนะเออมันมีชาร์จแล้วมันมี charge stack ด้วยเนาะซึ่งไอตัวละครในทีมผมเนี่ยผมดูแล้วคือไม่มีตัวละครตัวไหนที่มันมี charge stack เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมนะสำหรับตัวละคร non elemental เนาะเออมาเดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดของตัวละคร Kirito ตัวละครตัวนี้กันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรพิเศษนะครับผมนะไป สำหรับ Kirito ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะต้องอธิบายก่อนเลยว่ามันไม่ใช่เป็นตัวละคร limited นะครับผมนะคือมันเข้ามาตั้งนานแล้วเนาะไอช่วงยุคแรกๆเนี่ยมันก็ไม่มีตัวละคร limited อยู่แล้วเนาะสำหรับเกม Sword Art Online นะครับผมนะมา Kirito ตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละคร Non Elemental เนาะเป็นตัวละครตีกายภาพนะครับผมนะสำหรับเลเวลที่ผมปั้นไว้ก็คือเป็นเลเวลหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผมนะ status เนาะก็เนื่องจากมันเป็นตัวตีกายภาพเนาะ Attack ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย Critical อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมนะ speed อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะสำหรับ speed เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันน้อยมากๆนะครับผมนะสำหรับ Kirito ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะน้อยแบบน้อยสุดๆสุดๆไปเลยนะครับผมนะโอ้โหไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดดีเนาะแต่ก็น้อยนะครับผมนะแต่ก็แล้วไงนะครับผมนะตัวละครมันถูก buff มาเนาะก็อยากจะเล่นนะครับผมนะ สำหรับอาวุธที่ผมสวมใส่ให้ Kirito ตัวละครตัวนี้ในวันนี้นะครับผมนะอาวุธเนาะก็จะเป็นอาวุธจากกาชายูนะ Non Element นะครับผมนะสำหรับความสามารถของอาวุธก็คือจะเป็นการเพิ่ม Attack กับ Critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะให้กับผู้สวมใส่นะครับผมนะแล้วก็จะเพิ่ม Crit Damage แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อผู้สวมใส่เจอตัวละครที่เป็น Non Element นะครับผมนะ ส่วนชุดเนาะก็เป็นชุดที่ผม ยึดนะครับผมนะยึดมาจากยูกินะครับผมนะเออชุดยืมดีกว่าใช้คำว่ายืมดีกว่านะครับผมนะยืมมาจากยูกิเนาะก็สำหรับความสามารถของชุดก็คือจะเป็นการเพิ่ม เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่แล้วก็เพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่เมื่อเจอตัวละคร Non Element นะครับผมนะ ส่วนแหวนเนาะก็จะเป็นแหวนเพิ่ม Attack ล้วนๆเลยนะครับผมนะที่เมื่อเกจ Recollection Field เนี่ยเท่ากับ สาม หรือว่ามากกว่า สามแล้วสำหรับเกจ Recollection Field ของ Non Element นะครับผมนะอืมเนาะก็ประมาณนี้สำหรับของสวมใส่ของ Kirito ในวันนี้เนาะอ่าแน่นอนเป็นพระเอกเราก็ต้องหาของสวมใส่ให้มันใส่แบบเท่ๆนะครับผมนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู สี่ สกิลหลักๆของ Kirito กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะสำหรับสกิลแรกนะครับผมนะ Incarnate Skill Nova Ascension นะครับผมนะก็สำหรับ Incarnate Skill ก็จะเป็นการโจมตีใส่ทุกตัว แค่นั้นเลยนะครับผมนะไม่มีแบบว่า มาแบบว่าเออเมื่อติดเกราะกายภาพ damage แรงขึ้นเมื่อเอ่อ Attack ที่อยู่กับ Kirito เท่านี้ damage เพิ่มขึ้นไม่มีนะครับผมนะแค่โจมตีใส่ทุกตัวแค่นั้นเลยนะครับผมนะแค่นั้นจริงๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นใน Incarnate มันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้แรงอะไรมากเนาะเออนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมนะสำหรับ Source Skill นะครับผมนะสกิลแรกเป็นสกิล C เนาะสกิล Connect Horizon Horizontal C plus นะครับผมนะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่ทุกตัวแบบ strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะบวกเกจ Recollection Field Non Elemental เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็จะเพิ่มชาร์จขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอันนี้คือสกิลแรกของ Kirito เนาะสกิลที่สองเป็นสกิล A นะครับผมนะ Avalanche A เนาะก็จะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong นะครับผมนะแค่นั้นเลยนะครับผมนะสำหรับสำหรับสกิล A เนาะส่วนสกิลที่สามเป็นสกิล buff นะครับผมนะสกิล Enchant นั่นเองเนาะก็ Sharpness Low All นะครับผมนะก็คือจะเป็นการ buff Attack ให้กับฝั่งเราทุกตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสาม turn เนาะ แค่นี้เลยนะครับผมนะสำหรับ Kirito เนี่ยโหสกิลมันเรียกได้ว่ามันธรรมดาสุดๆไปเลยนะครับผมนะไม่มีสกิลไหนแบบว่าว้าวแบบว้าวว้าวเลยนะครับผมนะเออเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสกิลที่มันถูก buff ความสามารถขึ้นมาดีกว่าเนาะอย่างที่บอกว่า Kirito ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ถูก buff ความสามารถขึ้นมาในช่วงครบรอบสองปีที่ผ่านมานี้เองนะครับผมนะอ่ามาเดี๋ยวเรามาดูสกิลหลักๆกันดีกว่าเนาะสำหรับสกิล Leader นะครับผมนะของ Kirito เนาะก็เมื่อ Kirito ตัวละครตัวนี้เป็นผู้นำทีมเนาะจะเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับทีม Non Elemental เราทุกตัวเนาะแต่ถ้ามันเป็น Member นะครับผมนะจะเพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับทีม Non Elemental เราทุกตัวเนาะนอกเหนือจากนั้นนะครับผมนะก็จะมี Incarnate Combo เนาะก็คือสามารถใช้ Incarnate Skill ร่วมกับตัวละครตัวอื่นได้นะครับผมนะแต่เนื่องจากว่ากุญแจ Non Elemental ขั้นสูงผมไม่พอนะครับผมนะผมก็เลยไม่สามารถอัพสกิล Incarnate Combo ได้เนาะเอออันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผมนะอาจจะไม่ได้เห็น Incarnate Skill แบบเต็มๆเนาะแต่ในพรุ่งนี้ก็ไม่แน่นะครับผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคู่ Active Link ของ Kirito กับ Asuna ให้นะครับผมนะอ่าเนาะ ต่อมาก็จะมี Charge Stack ด้วยนะครับผมนะสำหรับ Charge Stack เนาะก็เมื่อใช้สกิล C ก็จะบวกสกิลเออ Charge Stack ขึ้นมาหนึ่ง stack นะครับผมนะเมื่อ Charge Stack ครบสี่ stack เมื่อไหร่เนี่ยมันจะสามารถบวก Incarnate Skill ได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับผมนะอืมเนาะแล้วก็สกิลที่ผมอัพขึ้นมาอีกสกิลนึงก็คือจะเป็น Guard Break นั่นเองนะครับผมนะเมื่อ Kirito ตัวละครตัวนี้ใช้ Incarnate Skill โจมตีศัตรูนะครับผมนะถ้าศัตรูติด Guard Break อยู่ damage ของ Incarnate Skill จะถูกเพิ่มขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะครับผมนะเออเนาะประมาณนั้นนะครับผมนะสำหรับสกิลที่ถูก buff ขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Kirito ตัวละครนี้ตัวนี้นะครับผมนะไม่ได้มี Active Link คู่กับตัวอะไรเนาะแต่ตัวละครอื่นที่มันมีคู่ Active Link กับ Kirito อย่างเช่น Asuna Non Element ในทีมผมนะครับผมนะสามารถใช้ Active Link คู่กับ Kirito ตัวละครนี้ได้นะครับผมนะอ่าเนาะเดี๋ยวในด่านเนี่ยผมก็จะใช้ให้ดูเช่นกันเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู rune กันดีกว่านะครับผมนะสำหรับ rune ของ Kirito นะครับผมนะก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับผมนะจะเพิ่ม Incarnate Skill สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีเนาะเมื่อเจอ Non Element นะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็นอกจากนั้นไม่พอเนาะก็จะ buff เอ่อ buff Attack นะครับผมนะให้กับตัวเอง หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับผมนะถ้าใส่สอง rune ก็คือจะเพิ่ม Incarnate Skill ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่ม Attack ให้กับตัวเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อเริ่มต่อสู้เป็นเวลาสอง turn เนาะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ rune Kirito เนาะแต่ถ้าใครแบบว่าเออ แบบว่าไม่ไม่มี rune ของ Kirito เนาะก็จะแนะนำเป็นสองเซตนะครับผมนะเซตแรกก็แน่นอนนะครับผมนะหนึ่ง หนึ่งหมัดสาม speed นะครับผมนะอีกเซตหนึ่งเนี่ยสี่ speed ไปเลยนะครับผมนะอย่างที่บอกว่า Kirito ตัวละครตัวเนี้ยให้มันออกบ่อยๆจะดีที่สุดนะครับผมนะก็เน้น speed ให้มันไปเลยเนาะเนื่องจากว่าตัวละคร Kirito ตัวเนี้ย speed มันน้อยมากนะครับผมนะก็เน้น speed ให้มันไปเลยเนาะ สำหรับรายละเอียดของ Kirito ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูรีวิว gameplay ของ Kirito ตัวละครตัวนี้ในด่านกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะไปสำหรับด่านที่ผมจะมารีวิวเนาะก็จะเป็นด่าน Event Ranking ล่าสุดเลยนะครับผมนะ Grand Quest Fantasy นั่นเองเนาะอ่านะครับผมนะซึ่งตั้งแต่วันที่ผมรีวิวยูกิไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้มานั่งไต่เลยนะครับผมนะเออเนาะแต้มเท่าไหร่ก็ยังอยู่เท่านั้นอยู่เนาะมาสำหรับด่านที่ผมจะไปรีวิวก็จะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยเลยนะครับผมนะเออเนาะ ทีมที่ผมเอาไปก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมนะสำหรับทีมที่ผมเอาไปก็แน่นอนยูกิเอาไปเป็นผู้นำทีมเนาะเอาไปเพิ่ม Incarnate Skill นะครับผมนะเออแล้วก็แอดมินเนาะเช่นเดิมนะครับผมนะเอาไป heal ช่วงต้นเกมเอาไปเพิ่มเกราะกายภาพให้กับช่วงต้นเกมเนาะแล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยก็เอาไปเพิ่ม buff Attack กับ buff crit damage เนาะ แล้วก็สำหรับอาริสนะครับผมนะก็เอาไป buff crit damage ล้วนๆเลยนะครับผมนะแล้วก็เอาไปเป็นตัวเบรกสำรองเนาะ แล้วก็ Kirito พระเอกในวันนี้นะครับผมนะแน่นอนแหละเอาไปรีวิวนะครับผมนะแล้วก็ Asuna เอาไป heal เอาไป buff skill B แล้วก็ที่สำคัญเลยเอาไปคู่ Active Link กับ Kirito นะครับผมนะส่วนตัวสุดท้ายเลยเนาะชินอนนะครับผมนะสำหรับชินอนตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ถูก buff ความสามารถขึ้นมาพร้อมกับ Kirito ตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมนะอ่าเนาะก็มีรีวิวเช่นกันเนาะสำหรับชีนอนตัวละครตัวนี้แนะนำให้ไปดูได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์มาให้เนาะโอเคไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะอ้าวกำขนมปังไปรี ลุยกันดีกว่าไป อ่าหวัดดีจ้าเอาคูณสองออกก่อนเนาะ เนี่ยเห็นไหม buff buff ที่อยู่กับ Kirito คือเป็นการเพิ่ม Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะ แน่นอนเข้ามาไม่ทำอะไรนะครับผมนะ มา
みんな回復するわよ。
ให้แอดมิน heal ก่อนเลยเพิ่มเกราะกายภาพเนาะจะได้ไม่ต้องตายง่ายนะครับผมนะ
フルパワーでいっちゃうよ。
โอเค ไปอลิสก็เบรกไปก่อน ลุยจ้า ต่อมานะครับผมนะสำหรับสกิลแรกที่ผมจะใช้ก็จะเป็นสกิล E นะครับผมนะหรือว่าสกิล buff นั่นเองเนาะก็คือจะเป็นการ buff Attack ให้กับฝั่งเราทุกตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn เนาะสำหรับสกิล buff ของ Kirito นะครับผมนะอ่าประมาณนี้เนาะไป โบะโอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับสกิลแรกนะครับผมนะทุกตัวก็จะได้รับ buff Attack ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ไปแอดมินก็ชาร์จไป โอเค แอดมินนะครับผมนะไปได้แทบทุกทีมเลยเนาะอย่างที่บอกว่าตัวมันเนี่ยครอบคลุมนะครับผมนะต่อมาสกิลต่อมาที่ผมจะใช้ก็คือจะเป็นสกิล C นั่นเองนะครับผมนะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวไม่ใช่ใส่เป้าเดี่ยวสิใส่ทุกตัวนะครับผมนะแบบ strong เนาะหลังจากนั้นนะครับผมนะมันจะเพิ่มเกียร์ Reconnection Field Non Elemental เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็จะชาร์จสกิลขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่า Kirito มันถูก buff ความสามารถขึ้นมาให้มี Charge Stack นั่นเองนะครับผมนะทุกๆการใช้สกิล C เนาะก็จะบวก Charge Stack เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับผมนะอืม มา แอนิเมชันนี้ก็ โบะแล้วก็ฟันอีกทีหนึ่งเท่ดีนะอืม หมุนตัวฟันหมุนตัวฟัน ไปแล้วก็ชาร์จไป ยูกิมีรีวิวแล้วนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับผมนะสำหรับยูกิเนาะ โอเค
行くわよ。
โบะเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเรียกเอ่
攻撃チャンスね。
อ อลิสออกมาก่อนอลิสเอาออกมา buff เนาะ ไม่มีอะไรเลย
お前たちを援護する。
ยังไงก็ไม่ตายนะครับผมนะเพราะว่าเรา buff เกราะกายภาพให้แล้วเนาะ อย่างที่บอกว่า Kirito ตัวนี้มันตีโคตรแรงเลยเนาะ ไม่รู้จะตีแรงไปไหนนะครับผมนะ
よ。
ขึ้นชื่อคำว่า Kirito เนี่ยตีแรงหมดทุกตัวบอกเลย ไป buff เรื่อยๆเนาะ buff เรื่อยๆนะครับผมนะอย่างที่บอกว่าเราจะเน้นรีวิวที่เอ่อ Kirito นะครับผมนะกับเออไม่ไม่ดิเราเน้น Kirito ตัวเดียวเออเราจะเน้นยูกิทำไมล่ะยูกิเรารีวิวไปแล้วเนาะเออ แหม ยิ่งพูดยิ่งมึน ไป เดี๋ยวต่อไป skill ต่อไปที่ Kirito จะใช้ก็จะเป็น Incarnate Skill แล้วเนาะ โอเค สำหรับ Incarnate Skill ของ Kirito นะครับผมนะ ก็คือจะเป็นการโจมตีใส่ทุกตัวเลยแค่นั้นเลยนะครับผมนะ แต่เนื่องจาก Kirito มันถูก buff ความสามารถขึ้นมาเนาะ ก็จะมี skill Guard Break ด้วยนะครับผมนะ เมื่อ Kirito ใช้ Incarnate Skill โจมตีใส่ศัตรูเนาะ ถ้าศัตรูติด Guard Break อยู่ Incarnate Skill จะถูกเพิ่มขึ้นมา เออ จะถูกเพิ่ม damage ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะ แต่เสียดายตรงที่ว่าผมไม่ได้ เอ่อ อัพ skill Incarnate Combo ของ Kirito ขึ้นมาเนาะ เสียดายนะครับผมนะ ไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ ผมก็เลยจะใช้ยูกินะครับผมนะ เป็นสะพานเนาะ ในการใช้ Incarnate Combo นั่นเองเนาะ ไป
行くよ。
อ่ะยูกิข้ามข้ามไปเลย ข้ามข้ามไปเลย ยูกิข้ามข้ามไปเลย เรามีลุยอยู่แล้วเนาะ อืม มา เรามาดู Kirito ไปเลยจ้า Nova Ascension โป๊ะ โป้ง อืม สามแสนนะครับผมนะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ Kirito นะครับผมนะ damage ไม่ใช่ขี้ๆนะครับผมนะ อันนี้คือตัวละครเก่านะครับผมจะย้ำนะ อันนี้คือตัวละครเก่าที่ถูก buff ความสามารถขึ้นมานะครับผมนะ อืม
僕に続いて。
ああ、
ええ、
全力でいくぜ。
全力でいきます。続くわ。
ไปยูกิก็ตีไปเนาะ ต่อมา skill ต่อไปที่ผมจะใช้ก็คือจะเป็น skill A นะครับผมนะ ก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวแบบ Extra Strong นะครับผมนะสำหรับ skill Avalanche skill A เนาะ แค่นั้นเลยนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู
外さない。
damage กันดีกว่าเนาะ ฮิวได้ไหมเนี่ย
外さない。
ฮิวหน่อยดีกว่ามั้ง มาฮิวหน่อยฮิวหน่อย
そこだ。やっ。
อ่า damage สี่แสนหกเนาะสำหรับยูกิ Kirito เท่าไหร่เอ่ย โป้งสองแสนสามนะครับผมนะ ก็เอาเรื่องอยู่ ก็เอาเรื่องอยู่ อลิสตีต่อ นี่เป็นไง
回復するわ。やっ。
เหือฮิวให้ตัวเองอย่างเดียว
せーのでいくよ。よし、一気にいくよ。
ปึ๊บ อ่า โอเค สวยงาม
攻撃チャン
buff หน่อยจ้า
フルパワーでいっちゃうよ。
ไป ต่อไปเนาะ skill ต่อไปที่ผมจะใช้เลยก็คือจะเป็น Active Link แล้วนะครับผมนะ มา ไป เอ่อ อลิส เอาไงดีวะ อ่ะ นี่แล้วกันมา มา
みんな回復するわよ。
เพิ่มเกาะหน่อย เออ เพิ่มเกาะหน่อย เดี๋ยวจะตายกันหมด ต่อมาเนาะ อย่างที่บอกนะครับผมนะว่า Kirito ตัวละครตัวนี้มันไม่ได้มี Active Link คู่กับตัวอะไรเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากว่า Asuna ตัวละครที่ผมจะใช้เป็นคู่ Active Link เนี่ย มันมี Active Link คู่กับ Kirito เนาะ ผมก็เลยสามารถใช้ Active Link คู่กับมันได้นะครับผมนะ อ่า ซึ่งการใช้อย่างนี้ก็จะได้รับโบนัสทั้งหมด สอง ส่วนนะ ก็คือโบนัสส่วนของ Special Partner แล้วก็ แล้วก็โบนัสส่วนของ Element นะครับผมนะ อ่า เห็นไหม นี่เห็นไหม ทำงานได้เลยครับผมนะ
ええ、
มา skill ที่ผมใช้ต่อก็
続くわ。
skill C นะครับผมนะ
狙っていくわ。
Asuna ก็ไป buff ดีไหม ไม่ buff ดีกว่า ตีเลยแล้วกัน
これでどうだ。
ทุกการใช้สกิล C ของ Kirito ตัวนี้ก็นี่แรงนะ
行くわよ。
แปดหมื่นนี่แรงนะ
やあやあ。
อืม ไป Active Link ทำงานนะครับผมนะ ฟันโบะเออ แต่ถ้าสังเกตเนี่ยคือ Kirito เนี่ยมันถือดาบคู่เนาะมันเป็น Active Link ของอีกคู่หนึ่งนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะขึ้นชื่อว่า Kirito ก็ใช้ Active Link คู่กับ Asuna ตัวนี้ได้หมดแหละเนาะโอเคไปลุยต่อชาร์จต่อ
行くわよ。
โอเคอืมโอ้ยแล้วก็เดี๋ยวมันจะแทงอีกรอบนึงนะ Kirito ฮึบฮึบไม่ตายจ้า
敵の真意を削るわよ。
ต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะใช้เอ่ออันนี้ต่อแล้วกันมาเราต้องเบรกแล้วเดี๋ยวเราจะตายกันหมด
強化するわ。
Kirito ออกไปก่อนจริงน่าจะใช้อลิสก่อนนะเสียดายคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงโอเคยังไงก็เบรกทันอยู่แล้ว
敵の真意をゼロにするわよ。
ไปแล้วก็เอา อลิสออกมาเบรกหน่อยเสียดายนะอาจจะโชว์ charge stack ไม่ได้เนาะเดี๋ยว charge stack เนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้อีกรอบหนึ่งตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมนะอืมเนาะไม่สิเดี๋ยวโชว์ตอนนี้เลยแล้วกันเนาะหลังจากจบด่านนี้ไปโอเคมาสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวเราเอา
今が狙い目です。
Kirito ออกมาลุยหน่อยแล้วกันมา
これでどうだ。
โป๊ะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Kirito เนาะก็สำหรับใครที่เป็น main Kirito อยู่แล้วเนาะก็แนะนำว่าให้ลองปั้นขึ้นมาเล่นได้นะครับผมนะผมว่าตัวละครเนี่ยมันเก่งขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมนะสำหรับ Kirito ตัวละครตัวนี้เนาะอืมเก่งเก่งขึ้นเยอะนะครับผมนะผมเชื่อว่าถ้าใครเล่นมานานๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ครบรอบสองปีเนี่ยเชื่อว่ากุญแจเนี่ยน่าจะมีพอปั้นสองตัวครบทุก skill เนาะเออก็แนะนำว่า
クエストクリア。
ปั้นสกุขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ปั้น Kirito ขึ้นมาตัวหนึ่งก็ได้เนาะหรือใครจะปั้นเป็นแบบว่าเอ่อชินอนกับ Kirito ขึ้นมาก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปดู charge stack กันดีกว่านะครับผมนะไปโอเคครับผมกลับมาต่อจากเมื่อกี้กันเนาะหลังจากที่เราก็ได้รีวิวกันในด่านไปแล้วนะครับผมนะว่า Kirito เนี่ยมันมี skill แล้วก็แอนิเมชันอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะแต่สิ่งที่เรายังไม่เห็นเนี่ยก็คือ charge stack นั่นเองครับผมนะมาเดี๋ยวเราจะมาต่อที่ charge stack กันดีกว่านะครับผมนะอย่างที่บอกนะว่าสำหรับสกิล C ของ Kirito ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่อัพสกิล charge stack มาแล้วเนี่ยทุกๆการใช้สกิล C หนึ่งครั้งเนาะมันจะบวก stack ของสกิล C ขึ้นมาให้หนึ่งครั้งนะครับผมนะซึ่งถ้า stack ของชาร์จเนี่ยมันครบ สี่ stack เนาะในครั้งที่ ห้า นะครับผมนะมันจะสามารถบวก Incarnate Skill ได้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับผมนะอ่าเนาะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการชาร์จครั้งที่ สี่ ของผมนะครับผมนะ stack ก็จะเต็มหลอดพอดีนะครับผมนะเห็นไหมอ่านี่นะครับผมนะไปลุย อืม
偉いわね。
อ่ะเรียบร้อยเลยร่วงเลยนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเราดูดีๆแล้วกันเนาะ
ここだ。
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตายก่อนโอ้โอ้ใจเย็น
みんな回復するわよ。強化。敵の真意を。
お前たちを援護する。
ไปเดี๋ยวผมจะเอาไว้ข้างหลัง Kirito เลยแล้วกันเนาะมา น่ะเห็นไหมอย่างที่บอกนะครับผมนะว่า charge stack ถ้ามันครบสี่ stack แล้วเนาะเราจะสามารถบวก Incarnate Skill ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับผมนะแล้วการที่เราบวก Incarnate Skill หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีเนี่ยเราไม่เสีย turn Kirito ด้วยนะครับผมนะเหมือนเราใช้แบบฟรีๆเลยนะครับผมนะอ่าเนี่ยเราเห็นไหมประมาณนี้นะครับผมนะโป๊ะเป็น สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะเท่านี้ก็ปิดฉากกันได้เสียทีหนึ่งนะครับผมนะไปลุยกันเลยดีกว่า ก่อนเดี๋ยว buff สักหน่อยแล้วกันมา buff แล้วก็เดี๋ยวปิดด้วยเออ ปิดด้วยอะไรดีล่ะ แหมตัวปิดเยอะแล้วเกินไปลุยกันเลย
行くぞ。
โป้ง ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการรีวิว Kirito เดี๋ยวเราเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ
この程度で。
Kirito ตัวละครตัวนี้เนาะก็หลังจากที่ทุกคนเห็นหลาย skill ไปแล้วทุก skill สิไม่ใช่หลาย skill ทุก skill ไปแล้วนะครับผมนะเออเนาะก็ลองดูนะครับผมนะว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นดีนะครับผมนะอันนี้อยู่ที่แต่ละคนชอบเลยนะครับผมนะอันนี้ผมก็ลองปั้นขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับผมนะว่า damage ได้ไหมอรรถประโยชน์ในด่านเนี่ยมันได้ขนาดไหนนะครับผมนะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ Kirito อีกตัวหนึ่งเนาะที่หลายคนขอมานะครับผมนะว่าลองรีวิวให้ดูหน่อยพี่ว่าสำหรับสมัยนี้มันเล่นได้ไหมสำหรับ Kirito ไอตัว Kirito ที่มันเป็น Enchant หมดในทีม Non Element เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะเพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกมันยังไงดีเนาะเออนะครับผมนะนั่นแหละ เดี๋ยวลองดูนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวขึ้นมาลองดูแล้วกันเนาะว่า Kirito ตัวนี้ยังสามารถเล่นได้ในสมัยนี้อยู่ไหมนะเดี๋ยวจะลองขึ้นเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับผมนะก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมนะ สำหรับวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นคู่ Active Link ของ Kirito กับ Asuna นะครับผมนะที่จะลงในช่องวันพรุ่งนี้เนาะก็อย่าลืมมาดูแอนิเมชันของ Kirito ตัวละครตัวนี้แบบเต็มๆกันนะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill นั่นเองเนาะแล้วก็คู่ Active Link ของ Kirito กับ Asuna นั่นเองนะครับผมนะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ